ฮัลโหลละก็
โอ้กาเคลาเพียวกาฮาลาน้องก็ช่วยแม่เนาะโอ้ยเนี่ยคุณคุณย่าเนาะคุณยาย ก็ทำดอกโกงเนาะเอ่อทำไมไม่ขายเป็นแผ่นเป็นไม้อย่างเงี้ยคะ
ทำใบไม้
บักก็จะ
ถ้าขายอย่างเงี้ยมันได้ละราคาที่ไม่ดีเนาะ ถ้าขายเป็นอันอย่างเงี้ย มันแค่ยี่สิบห้าบาทนี่ใช่ไหม
Tiya do nyi chinga banga na.
อ๋อ
Mati no kota se ke mati hol che.
อากาเคียบ
哦，可达出去好嘞，
<laughs> นี่นะคะดอกโกงเนาะ นี่คุณ
มาจอร这个月。
คุณย่าก็กำลังทำเนาะดอกโกง ถ้าพอ
จักรจอก
พอเอาที่มันคันๆออกหมดเนี่ย ก็
โอ้ม
ต้องเอามาฉีกฉีกอย่างนี้นะคะ ทุกคน ฉีกฉีกแบบนี้ขายก็ราคาจะอยู่ที่กิโลละสามสิบบาทเนาะแต่ถ้าขายทั้งอันอย่างเงี้ยเออหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอันเนาะแม่เนาะหนึ่งร้อยอันอยู่ที่
Nyi chinga ba.
เอ่อรับซื้ออยู่ที่ยี่สิบห้าบาทนะคะ
Ama deso lo ma deso. Ma deso.
ที่ยังไม่ได้เอาคันๆออกเนาะโอ้กากาลาบอยู่
哎，哎，
คุณยายเขาเป็นชาวลาหูนะคะ ก็มาช่วยงานบ้านน้องมิวสิกตลอดเลย ถือว่าวันนี้มาเยี่ยมหาน้องแม่เนาะ
你从为了别
ค่ะ
ทุกคนน่ารักมากเลยนะ
就，就还在为了别
ไม้อันนี้ก็เอาไปก่อฟืนอีกนะคะเขาจะได้มารู้แหละอยู่นะคะ
好叫辣这片。
อ๋อเจ้าเราเนาะ
啊，家去，
มาจ้าศิลา
哎。
อ่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
阿姐阿毛七的家位呢？
อาจิจ้าก็เว อาจินะ
阿毛七的家位呢？
อามาที่เตจ้าเวฟิว
我吃嘛个家伙学，那我
我这头多了，
ฮะ
家伙，
我头多了，
哎
给多了。
哎，
อาจิอะ
那我家的哦，吃嘛脚。
อาจิอะ
要有哪家去？
อ๋อยาอูก็แม่ยาบ่
哎，
มาจีจังถาเลย เดี๋ยวไปดูได้ไหมคะ
啊，叫你还
哎，
เอองะ
给还给。
哦，七的的啊啦，
เราเห็นยกก็ยังมึงงานละเยอะเหรอ
是的。
大位去喏，也个大去。
อ่าหน่อยเยกระดาษก็เวโอ้ทำอะไรกินเนี่ย
Ya ujon e ngale aje.
อ๋อไม่ใช่
我是家
ฟักทอง
哦，他们那我姐姐没得。
อืมทำฟักทอง
呀，有负责表对啊。
哦哦，
เธอน่าต้มเหรอ
呃，补补啊。
อ่า คุณตาคุณยายเขาพูดภาษาไทยไม่ได้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวให้คุณแม่แปล เพราะคุณแม่รู้ภาษาลาหูหน่อยนึงนะคะ เนี่ย คนสมัยก่อนเขาก็จะอยู่แบบนี้เลยค่ะ ทุกคน ก็คือนอนนอนข้างในตรงเนี้ย แล้วห้องครัวก็จะอยู่ตรงตรงตรงแบบนี้เลยอะ่ะ ตื่นเช้ามาก็มามาหุงข้าวมากินข้าวแบบนี้เลยนะคะ มันก็เป็นความรู้สึกอีก feel หนึ่งเนาะก็คืออบอุ่นอะ
ก็
ดู ว้าว มองไปฝั่งโน้นจะเห็นวิวเลยนะคะ ล้างถ้วยไปด้วยเห็นชมวิวไปด้วยนะเท่มาก
啊皮得啦，
อาผีอาผีอ๋อตามน้ำพริกนะคะ
啊皮疼，
มาพี่
คุณลุงตามน้ำพริก
哎，呃，我说，
อ๋ออีกาอีกาอู้ถึงอะผีบ่
一个个一个个
อันเจีย
đâu mà chứ,
一个
cơ mà chứ cơ,
มันก็เธอ
都讲讲个讲啊，
อีจุบิกอีจีอะล่ะเธอ
一个来买了他，
哦，
马个
哦，
อันเจีย
马个
伊就个那那也七三个喏。
อ๋อ เป็นเมนูเอ่อผัดผัดฟักทองหรือว่าต้มฟักทองอะแม่
ต้มอ่ะต้ม
ต้มเหรอ ตามน้ำพริกนะคะ คุณเอ่อคุณตาเขากำลังตามน้ำพริกอยู่ น้ำพริกอะไรอะแม่ถามให้หน่อยค่ะ
อามันนะพี่เตเวเนาะ
啊皮的都可
อ๋อ ဟိုကတော့ကြက
ฮะ อ๋อ จะตามใส่ตรงนี้ <laughs> ก็ว่าจะตามน้ำพริกกินกับข้าว อยากจะบอกว่าตามน้ำพริกกินกับข้าวเนี่ยอร่อย
เสผู้เสผู้สพี่ทองอ่ะ
อ๋อตามกระเทียมพริกนะคะ เอามาใส่ที่นี่เนาะน่าจะรู้แล้วจะไม่แม่แต่
จะหล่อละบ่ที่มาจิเตแหละอ๋อ
你个养养养这个，
อันเดียว
养爸爸吃，
อ๋ออายุมาสวนแต่นี่เสกาล่ะ
อืม
你个这个，
อ๋อนมาจ้าล่ะ
这这加油个。
อ๋อจะลงมาจิสวนแต่
อืมกิน ดูทุกคน
เสกาติเชล่ะ
พอกินที่ไหนเนี่ยสามคนกินแค่นี้เหรอ มิวถามคนลุงเออคุณตานะคะ ว่าพอกินไหมคุณตาบอกพอกินนะคะ แม่ถ้าเป็นหนูนะคงไม่พอ แค่แม่ก็แย่งหนูกินหมดแล้วนะคะ ไม่พอกินนะ
มาจ้าหรอก
มาจะลองไงอะอะอะบ้องไงโอ้
我家老的啦。
เมียเจ้าก็เป็นอันงาม
ที่มาติเตเวเนาะจะหล่อล่ะโคเว
จ้าหรอจ้าหรอ
จะหล่อล่ะผิว
哎，มาถูไปเตถู
อันเดีย
มาจ้าจิมาจ้า
อ๋อเปิดล่ะ
哎，不，莫个口嘛切切为啦喂。
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
要乌要乌过来啦
哎，个有，
อ๋อถ้าก็ที่ก็ลูกคือกันฮะอย่าอูเลยดอกเว้ย
ฮะ อ๋อ หน้าแบบ要要乌来这么路嘞，อันนี้สิเนาะ
อ่ะตัวลูกคือจากกันนะ
มันเงินอัพกันหน้าสิ
ga u ga u le te a ja bo chi chi le te le ti
我就到
哦，
อันเดีย
这个得可路这来路可
มันเงิน
nó hát tẹ tẹ
那路来，
มัน
nó hát tẹ
มันเงิน
嘛个路可这来那来，
มันเงินยะยะอ๋องานเนี่ยงานรู้รู้
呃呃，
nó tẹ ơi
แน่แน่งะงะงะ จังมันเหรอมา
yo tẹ là tẹ
哎，哎呦对啊这不，
โอ้สุดๆไอ้วันนี้ทำกับข้าวให้คุณตากับคุณยายกินเลยนะคะ เห็นแล้วอยากทำเลยอะ
阿妈对呀，伢喏，没事就前面暖了么？
没错该呗，
อ๋อ
哎，他妈
เออดีดีนี่ใส่อ๋อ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 อูนี่ใส่หมด
哦，小就在滚吹，
哦，
เลยใช่ไหมคะ
不搞。
哎哎，这个这这出。
哦有哦有，
อ๋ออูล่ะ
没说，哎，为了。
哦嘛，我得哦是，我得，那何可哦嘛哦。
哦，阿皮阿来个阿皮阿来个啦。
ขอไป ขอไป
เอ่ออันนี้ก็เป็นสูตรของคุณลุงเนาะ คือต้มต้มอ่าต้มแต่ฟักทองก่อน แต่ว่ามิวเห็นแล้วรู้สึกอืมคันไม้คันมือเหลือเกิน เดี๋ยวจะผัดให้คุณคุณลุงกับคุณยายเขากินนะคะ
猫那么，
เออเนอะเนอะเอาเข้าใจ
他不发个点，
เดี๋ยววันนี้ขอโชว์
Dawˇ uˉ jiˇ a ce.
โชว์ฝีมือให้คุณตาคุณยายหน่อย เนี่ยค่ะ คุณตาคุณยายเนี่ยจะมา
他不快呢。
ช่วยเอ่อสวนบ้านน้องมิวสิกตลอดเลยนะคะ ก็ถือว่าอยู่กันเป็นครอบครัวเลย น่ารักมากค่ะ ทุกคนน่ารักมาก มีอะไรก็แบ่งปันช่วยเหลือกันนะคะงั้นเราคิดว่ากินแต่ฟักทองก็เลยกลัวไม่
Oh, ti ma hpu meuˇ shiˍ tiˇ caˇ leh maˇ caˇ lawˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ.
พอกลัวไม่พอกิน
G'a uˉ keu leh maˇ shiˍ leh.
เอองายาอุกเลมาเสียงางางาหมอก็
哦。
โอ้ไม่พอกินก็เว้ย
Maˇ lawˬ a naˍ ve myaˇ tehꞈ.
มาหลอก็เว้ยไง
จะมาหลบละ
Eˬ, caˇ maˇ lawˬ k'o chi maˇ ciˇ te a leh.
เออ เวลาทำกับข้าวจากฟืนอย่างเงี้ยทุกคนจะหอมอร่อยมากเลยนะคะ เนี่ยมันเป็นภาพที่อบอุ่นมากเลยนะ บางที เอ่อเราก็พอใจในสิ่งที่มีอ่ะ เรามีเท่านี้เราก็มีความสุข เราก็ดีใจ ที่เราได้แบบอยู่แบบเนี้ย ก็คือมันก็เพียงพอแล้วที่เราอยู่ได้อยู่กับคนรักอยู่กับพ่อแม่อะใช่ไหมแม่
ค่ะ
คือมีความสุขนะ ได้อยู่แบบนี้ก็มีความสุขอะมันก็อบอุ่นนะขอแค่ทุกคนอะพอใจในสิ่งที่มีเนาะแล้วเราก็จะมีความสุข เมื่อกี้ดูนิดเดียวตอนนี้เยอะแล้วนะคะ หอมด้วยอะเยอะโซนเนี่ยเดี๋ยวใช่ไหม
Ngaˬ g'a jo ne ma yaˇ kaꞈ.
อ่าเยอะโชแปลว่า <laughs> อะไรนะ
A jo ne ngaˬ ciˇ maˇ nyaˇ.
加维拉，
มามาเต้อาเบียวอ่ะ
Maˇ,
哦，把 加维拉，
a ma k'oˆ ve, a ma, a ma k'oˆ,
ไม่ใช่ไม่ใช่
chi hawˬ jaˇ k'oˆ ve, a ma k'oˆ ve laˇ hu e.
个
ฮอจ้าล่ะอ๋อ
好家伙啦，
อ๋อฮอจ้าฮอจ้า
哎，好为美的，
เดี๋ยวคงต้อง
Awˬ hawˉ leh mehˍ le.
哎，
ต้องเรียนภาษาลาหูเพิ่มด้วยนะคะ
Aˬ,
จะได้สื่อสารได้โอ้โอ้
那说好来美的，
ไฟมันแรงไป
aˬ.
我做好家服了，
Up.
还好下次你就破了胡。
เสร็จแล้วนะทุกคน
เออ a hpi hpyaꞈ neh jaˇ nehˬ.
อืมหอมมากเลย ดู อดใจไม่ได้นะคะ มาเที่ยวหาคุณตาคุณยายนะคะ มาช่วยงานบ้าน น้องมิสิกตลอด
A hpi kaꞈ hk'a lehˬ hpui te te te.
เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อืมหอมมากเลยค่ะ
Nawˉ laˇ hkui nehˬ a ka hpui.
เอ่อ คุณตาคุณยายชวนน้องมิวสิกกับคุณแม่ทานข้าวด้วยนะคะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรทานก็ได้ <laughs> เพราะอยากกินข้าวฟืนนี่ คุณยายทำข้าวฟืนไว้ด้วยนะทุกคน น่ากินมากเลย.